มีเด็กสองคนที่ชื่อว่าน้อยกับหน่อย ทั้งสองเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างลำบาก ฐานะก็ยากจนเหมือนกันเลย แต่ที่ต่างกันก็คือ วิธีที่เขาทั้งสองคนเลือกใช้ชีวิตในโลกนี้ น้อยเกิดมาในบ้านที่พ่อแม่ต้องทำงานหนักมาก เรียกได้ว่าทำงานเช้าจรดค่ำ กว่าจะได้มาสักบาทก็ต้องเหนื่อยหนักเอาการ น้อยเลยต้องช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่ยังเล็กๆ ชีวิตน้อยไม่ค่อยได้เรียนหนังสือมากนัก เพราะต้องคอยช่วยที่บ้านหาเงินมาใช้จ่าย แต่แม้จะลำบากแค่ไหน น้อยก็ยังมีความฝัน ฝันว่าอยากจะเป็นช่างซ่อมรถ เขาเลยใช้เวลาว่างหลังจากช่วยงานที่บ้าน ไปเรียนรู้การซ่อมรถจากพี่ชายในหมู่บ้านที่รู้จักกันดี น้อยตั้งใจฝึกฝนอย่างจริงจัง ไม่ย่อท้อเลย แต่ในขณะเดียวกัน หน่อยก็เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนไม่แพ้กัน แต่หน่อยกลับมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเท่าไหร่ พ่อแม่ของหน่อยก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องการศึกษาเท่าไหร่นัก หน่อยเลยคิดว่าชีวิตของเขาคงไม่ต่างอะไรจากพ่อแม่ ที่ต้องทำงานหนักแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย หน่อยเลยเริ่มหันไปหาสิ่งที่ง่ายกว่า เพราะอยากหนีจากชีวิตที่มันน่าเบื่อและโหดร้าย เขาเริ่มติดยาเสพติด และทำสิ่งผิดกฎหมาย เพราะคิดว่านี่แหละคือวิธีที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย เวลาผ่านไปหลายปี น้อยโตขึ้นมาเป็นช่างซ่อมรถที่มีฝีมือดี เขาไม่ได้ร่ำรวยมากมายอะไรขนาดนั้น แต่เขาก็มีความสุขกับงานที่ทำ ทุกวันที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก ได้ช่วยเหลือผู้คนในชุมชน ด้วยความสามารถของเขา แต่ทางฝั่งของหน่อย ชีวิตกลับกลายเป็นอีกแบบหนึ่ง หน่อยต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุกเพราะผลจากการทำผิดกฎหมายทุกอย่างที่หน่อยเคยคิดว่าจะทำให้ชีวิตมีความหมาย กลับกลายเป็นความทุกข์แทน เรื่องของน้อยกับหน่อยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน หรือในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แต่การตัดสินใจและการเลือกทางเดินชีวิตของเรา เป็นสิ่งที่กำหนดว่าอนาคตเราจะเป็นอย่างไร ความยากจนไม่ใช่ตัวกำหนดว่าชีวิตเราจะล้มเหลว แต่การที่เราจะลุกขึ้นสู้ หรือยอมแพ้กับมันต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดอนาคตของเรา นิทานเรื่องนี้อยากบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะเผชิญกับความลำบากแค่ไหน แต่ถ้าเรามีความหวัง มีความพยายาม และไม่ยอมแพ้ เราก็สามารถสร้างชีวิตที่มีความหมายได้ อย่างน้อยๆ ก็ทำให้เราได้เห็นว่าทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ เพียงแค่ไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นี่คือเรื่องเล่าที่ไม่เพียงแต่เป็นนิทาน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่ได้ฟังว่าชีวิตเราอยู่ที่เราเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมา แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ถ้าไม่หยุดฝันและพยายามสักวันเราจะไปถึงเป้าหมายที่หวังได้เสมอแน่นอนครับ Investor Network